ตอนที่ผมอยู่กับวงอาจารย์พยงมุกดานั่นก็มาเช่าบ้านอยู่ที่หน้าวัดยาง ซึ่งก็มีหลายๆคนทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็มีนักร้องหลายๆคนตลกตลกก็มารวมอยู่ด้วยกัน ผมก็หาเลี้ยงพวกเหล่านั้นน่ะนักร้องน้องบ้างแล้วก็พี่ชายพี่สะใภ้ แล้วก็ชายนรงค์ชายรงค์ก็อยู่ด้วยกันหน้าวัดยาง แล้วก็กำลังนั่งอยู่ที่บ้านก็ มี ชาย สองคน เดินมาหาผมเดินมาหาที่นั่น ก็มาถึงเขาก็บอกว่า เราก็ถามเขาว่าเขาเป็นใครเขาบอก ผมมาจากสุพรรณบุรีเขาว่างั้นนะบอกอ้าวแล้วมาทำไมล่ะ เขาบอกว่าก็จะมาเป็นนักร้องอยากจะมาเป็นนักร้องแล้วไปอยู่กับวงใครหรือยังก็บอกยังไม่มีผมรู้จักพี่เนี่ยผมเดินมาหาพี่เนี่ยก็กะว่าจะมาอยู่กับพี่อ้าวแล้วอีกคนมาด้วยกันเหรอเขามาสองคนเขาบอกไม่ใช่หรอกครับมาเจอกันตรงไอ้สี่แยกพันนก เขาชื่อประสิทธิ์อ้นเจริญ มาจากบางพลีต่างคนต่างมา แล้วก็มาเจอกันตรงสี่แยกพันนกก็เดินมาหาผมที่บ้านมาหาพ่อที่บ้านทั้งสองคน คนนั้นก็คือนายพานสกุณีตอนแรกเขาชื่ออย่างนี้นะแล้วก็ คุณ ประสิทธิ์อ้นเจริญ เขาบอกว่าเขา จะมาร้องเพลงแล้วว่าแล้วอยู่วงไหนเขาบอกก็ผมก็จะมาอยู่กับพี่นี่แหละบอกอ้าวมาอยู่กับพี่ยังไงพี่ยังไม่มีวงนะ พี่ก็ยังอยู่กับวงพยงมุกดาเขาบอกไม่รู้ผมมาแล้วผมไม่รู้จะไปไหนผมก็จะมาอยู่กับพี่นี่แหละ จำเป็นต้องรับไว้อีกสองคนทั้งหมดมีทั้งเจเด็ดเมืองสุพรรณสีเขียวสีเผือกแล้วก็พี่ชายน้องชายชนรงค์ แล้วก็ เนี่ยไวพจน์มาอีกคนหนึ่งแล้วก็คุณประสิทธิ์อ้นเจริญก็มาอีกคนหนึ่งก็รับเลี้ยงไว้หมด เมื่ออยู่กันก็ไวพจน์ก็ไปไหนก็ยังไม่ได้ร้องที่ไหน ไวพจน์ก็เป็นผู้ดูแล จะเรื่องอะไรต่างๆเรื่องซักผ้าซักผ่อนแล้วก็ ถือกระเป๋าโน้ตตามถือสนอกตามไป อยู่กันมาประมาณ4 ปีด้วยกัน4 ปี ทีนี้ก็ไปโน่นมันมีอยู่วันหนึ่งที่ โอ้เนี่ยไปนู้นเลยไปเดินสายอีสาน ไปสายอีสานไปกับบางกอกชา ไปบางกอกชาไวพจน์ก็ไปด้วยเป็นคอนวอย มีหน้าที่ คอนวอย ไปก็ไปด้วยกันแต่ก็ไม่ได้ร้องเพลงนะ แล้วก็หลังจากกลับจากอีสานมาก็ ผมก็เลยฝากไว้กับพี่ชุติมาสุวรรณรัตน์ เขาอยู่ที่โพสามต้นบางกอกชาหัวหน้าวงนะพี่ชุติมา แล้วก็ผมก็เดินสายใต้ ผมไปสายใต้กับวงมันจะเป็น ราชาเมมโบ้หรือไงเนี่ย พอไปก็ทิ้งเขาไว้ โน่นเอาไปฝากไว้ที่ บ้านพี่ชัชวาลโพไพโรจน์ไปเช่าบ้านเนี่ยก็อยู่สองคน ไวพจน์กับประสิทธิ์อ้นเจริญ ก็มีวันหนึ่งก็เจเด็ดเมืองสุพรรณ ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็นำวงก็ไปแสดงที่วัดสวนแตง ที่วัดสวนแตง ก็ไวพจน์เขาก็ไปหา พ่อที่นั่นที่วัดสวนแตงเขาทราบข่าวว่าพ่อจะไปแสดงที่นั่น ก็ไปเจอหน้าเขาว่าอ้าว ถามว่ามาไงเนี่ย ทำไม มาได้ยังไงเขาบอกบ้านผมอยู่เนี่ยอยู่วังน้ำเย็นเนี่ย ผมเดินทางมาหาพี่เนี่ยเดินมา6 กิโล เดินมาแล้วก็พองกระเป๋าเล็กๆใบหนึ่งบอกอ้าวแล้วทำไม ไม่อยู่กับไปชุกแล้วเขาบอกอยู่ไม่ไหวพี่อดแล้วเคยรู้กัน นะอ้าวแล้วไปอยู่ที่นี่เขาบอกอ้าวอย่างนั้นเขาบอกแล้วทำไง เขาบอกเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนแนวร้องใหม่แล้วตอนแรกเขามาเขาร้องเพลงแนวสมยศ เขาบอกเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนแนวร้องใหม่แล้ว อ้าวเปลี่ยนแนวร้องเพลงอะไร แล้วก็บอกผมหันมาแหล่แล้วก็บอกมาหัดด้นแหล่เอ้าแกร้องแหล่เป็นเหรอถามว่าเขาบอกผมก็หัดจากแม่เพราะแม่เขาเป็นแม่เพลงอีเซลว่างั้น ก็บอกอ้าวแล้วเดี๋ยวขึ้นร้องกับพี่เลยว่างั้นถ้าแหล่เป็นนะ ก็ขึ้นไปปั๊บว่าเรียกเขาขึ้นไปพอผมร้องเสร็จผมก็เรียกไวพจน์ขึ้นไปด้วยบอกว่านี่ลูกหลานของท่านนะบ้านอยู่วังน้ำเย็น เนี่ยเคยไปอยู่กับผมแล้วตอนนี้ เพิ่งมาเจอกัน นี้ก็ จะให้ร้องแหล่สดๆกันเลย ร้องแหล่สดๆหน้าเวทีเขาบอกว่าเขาแหล่ด้นได้ใช่ไหมก็เลยเรียกเขาขึ้นไปเรียกมันก็ไปร้องพอผมขึ้นต้นร่นแหล่ด้นมา เนี่ยพอไปปั๊บพอผมแกล้งติด ที่จริงก็มีติดจริงๆบ้างนะ ก็เลยปล่อยไปให้ไวพจน์เขาเป็นคนร้องไปเอ๊ะเขาด้นไปได้นะเข้ากลอนเข้าสัมผัส เนื้อร้องทำนองเขาสัมผัสได้ทันจะรักถูกต้อง พอร้องจบปั๊บคนปรบมือกันเกลียวกราวเลย นะเราก็บอกถามพี่น้องว่าเป็นไงพี่น้องนี่ลูกหลานของท่านโอ้โหสมองว่องไวมากเลยเนี่ยร้องด้นได้ผมยังติดเลยอย่างนี้นะ ไวพจน์กับผมเนี่ยอายุเท่ากันนะเกิดปีเดียวกันแต่ว่าเขาอ่อนเดือนผม2 เดือน ผมเกิดมกราเขาเกิดมีนา แล้วก็ พอหลังจากนั้น ร้องแหล่เสร็จสับ ก็ถามพี่น้องเขาว่า โอ้โหนี่เด็กคนนี้นะสมองว่องไวดี เขาชื่อพานสกุลนีทีนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อให้มัน เข้าสู่วงการสมัยว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะ สมองเขาว่องไวผมก็เลยคิดด้วยว่าเอ๊ะเอางี้ผมไม่ใช่นักตั้งชื่ออะไรทั้งสิ้นอ่ะก็เห็นว่าสมองเขาว่องไวก็บอกว่าเอาชื่อเป็นไวพจน์กันแล้วกันความไวของสมองพจน์นี่คือเป็นคำร้องคำพูดอะไรเงี้ยก็เป็นไวพจน์ ก็ไปนึกถึงเอาแล้วเอานามสกุลอะไรดี ก็ไปนึกถึงเพื่อนรักของเรา ซึ่งตอนนั้นเขาดังมากเลยก้านแก้วสุพรรณ เราเขามีแก้วสุพรรณแล้วใช่ไหมเอาให้เหนือแก้วไปเลยดีกว่าแน่ผมก็ว่าอย่างนี้เอาเป็นว่าไวพจน์เพชรสุพรรณมันจะได้คล้องจองกัน เขาทุกคนก็เห็นดีปรบมือเกรียวกราวตั้งแต่วันนั้นแล้วหลังจากดนตรีเลิกไวพจน์ก็ตามผมมาเหมือนเดิมกลับมาอยู่ด้วยกันอีก นะ